ครับวันนี้ผมก็ได้ มาหาเห็ดโคนครับวันนี้ ก็มาก็ผู้ช่วยนาก็จ๋าพาลุยแล้วครับ นี่มาดูเลยครับเห็ดโคนโอ้โห ข้างทางเลยครับเมื่อกี้ผมเหยียบถูกพอดีเลยครับนี่มาดูเด้อพี่น้องเด้อ มาดูเห็ดโคนเด้อครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ นี่กำลังงอกครับ มากระจ๋าพาลุยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวถ่ายก่อนอย่าพึ่ง <laughs> ไม่ฟังเลยครับเห็ดโคนครับดูเถอะครับนู่นนะครับดูแทงเอาแทงเอาเลยก็ดี
โอ้
โอ้ยผมอุตส่าห์หามไว้ว่าผมว่าจะแทงจักดอกสองดอกเนาะ
มีแค่เนี้ย
เอาก็นั่นรอยเขาแค่เอาเบิดหรอตรงนั้นน่ะ จะเหลืออะไรหรอ นี่รอยเขาแค่เอาตรงนี้ ก็เราก็มาแค่เอาตรงนี้เนาะ นี่วันนี้เราก็มาก็ผู้ช่วยนาเนาะครับ นี่ <laughs> มาเก็บเศษเด่นเขาครับนี่เพราะว่ามัน <laughs> ดู ได้จักดอกเมื่อกี้ มันต้องมีหมู่อยู่แถวนี้แหละนี่เดี๋ยวเราตีวงหาจากนิดเดียวนี่รอยเขาแค่เอาตรงนี้เขาต้องหาแล้วแหละนี่เรามาเก็บเอาตรงนี้เนาะ ป๊าดอย่างงามครับ ว้าว นี่มันเหลือเขาอยู่ตรงนี้ นี่มาเขี่ยดูก่อนนะมีอีกไหมเนาะ อ้าวไม่น่ามาดูนี่เจอกลุ่มอาร์ตเหยียบถูกเด้เมื่อกี้ นี่นะ <laughs> ลองเฮ้ย
ไอ้ นี่ด้วยนี่เห็นไหมเนี่ย
นี่นะเนี่ยแม่นอยู่นั่นแทงเอา
เออ
ป๊าด
กำลังเป็นดินสอเลยนะ
มันงอกแถวนี้เหรอเนาะ มันมีหมู่มันอยู่เด้เนาะ โอ้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ ผมเหยียบไปแล้ว <laughs> มันไหลลงไปหนุนเลยทางต่ำ เนาะเดี๋ยวควรหาอีกจังหน่อย
3-4 ดอก
มีไหม กำลังออกครับเห็ดกำลังออกครับเขาเรียกเห็ดน้ำร่องหรือไงไม่น้ำดอกไม่น้ำดอกเนาะ เขาเอาไปทางหลายดอก <laughs>
ไปแล้วไปหลายแล้วเห็ดตามร่องเลย
ไหนไหนโชว์เบิ่ง
เห็ดตามร่องเห็ดตามร่อง
เห็ดถูกเหยียบครับเมื่อกี้ <laughs> ผมก็ได้อยู่แค่นี้3 ดอกสูตรจ๋าพาลุยไปได้ครับแยกงบเบิด จ๋าพาลุยนี่มันขี่อยู่มันบอกมันขี่คักขี่แน่ ดูมันเหยียบไว้ด้วยดูมันเหยียบไว้โอ้จ๋าพาลุยเอ้ยนี่ นี่พี่น้านี่มันว่า ดูนะ อู้เป็นปุ่มเลย นู่นน่ะเขาขี่อยู่ไหนดูได้ตะกร้าเต็มแล้วไหน ขึ้นมาข้างบนด้วยนี่ อ้าวนี่ผมก็จะแทงล้อดีแหละครับ โอ้เขาเหยียบเละเลยครับโอ้ยมันกระดวนมันบอกมันเงียบจ้อยเมื่อกี้มัน ปดกระทั่งหัวมันเลยเด้อครับ มันเจอเห็ดก็ผมก็เหนื่อยก็มันเกิน นี่